มีคนถามว่าอุ้ยหน้าหนาวก็หนาวเจี๊ยบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หมายถึงหมายถึงของอิฐ Air Flow Block เหรอคะ
Air Flow Block
อ๋ออ๋อใช่
เล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟัง Air Flow Block เนี่ย อาศัยอากาศ เป็นทาสของเรา
ค่ะ
ทาสผู้ซื่อสัตย์ของเรา
ควบคุมเขาได้
ใช่เราควบคุมเขาได้ฮะ ผมถึงบอกเสมอเวลาผมบรรยายเนี่ย ไม่ใช่ว่า แดดเนี่ยมันมาเจอบ้านหลังนี้ Air Flow Block บ้านหลังนี้อิฐมวลเบานะมัน พระอาทิตย์มาเจอบ้าน Air Flow Block แล้วจะ ลดความร้อนลงไม่ส่องไปใส่ไม่ใช่
เออไม่ได้ไม่ได้
มันส่องมาเหมือนกันนะแต่ Air Flow Block เนี่ยเล่นกับพลังงานฮะ
ค่ะ
เล่นกับความร้อนความร้อนมาเจออากาศอากาศระบายออกครับ
อืม
นะเราเปลี่ยนรูปพลังงานจากความร้อนเป็นความดันนะ
ค่ะ
นะแต่ความดันนะเป็น flow rate ไหลออกไป
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ความต่างของ Air Flow Block ที่บอกว่าหน้าหนาวหนาวเจี๊ยบไม่ใช่ผมบอกแล้วไงว่าที่หนึ่งความดันบรรยากาศที่อุณหภูมิยี่สิบองศาเนี่ย
ยี่สิบองศาเซลเซียส
อากาศอยู่เฉยๆแต่ถ้าแต่ถ้าอุณหภูมิมากกว่ายี่สิบองศามันจะขยายตัวและดันอากาศร้อน
แอตมอสเฟียร์ ค่ะ
ทำให้บ้านเย็นแต่ถ้าหน้าหนาวมันต่ำกว่ายี่สิบองศาปุ๊บมันหดตัว
อากาศก็หดตัว
หดตัวมันก็ดึงอากาศอุ่นใต้หลังคากลับเข้ามาในผนังฮะ
ค่ะ
ทำให้ Air Flow Block เนี่ยเป็นผนังอิฐที่ทำผนังและเป็นผนัง Intelligent
ค่ะ
หน้าร้อนบ้านเย็นหน้าหนาวบ้านอุ่น
บ้านอุ่น
ที่ผมพูดเนี่ยนะที่ผมพูดเนี่ยนะ
อ่า อิฐอัจฉริยะ
ใช่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ผมมาโม้ นะ เรามีผลการทดสอบจริงจากการติดเซ็นเซอร์จริง
ค่ะ
ทำไม่รู้
ที่บ้านจริงที่วังน้ำ
ทุกที่เลยเราทำไม่รู้กี่สิบรอบแล้ว
วังน้ำเย็น สระแก้ว